สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวร้านอาหารเลบานอน เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพกับร้าน Hummus Heads เป็นร้านอาหารเลบานอนที่มีเมนูให้เลือกหลากหลาย รังสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพและสดใหม่ทุกจานแน่นอนครับ ซึ่งเมนูขึ้นชื่อของร้านนี้เลยก็คือ hummus เป็นเครื่องจิ้มสไตล์ตะวันออกกลาง ที่ทำมาจากถั่วลูกไก่บดและปรุงรสด้วยเครื่องเทศต่างๆ โดยความพิเศษของร้านนี้นะครับคือจะมีให้เลือกหลากหลายรสชาติหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็น Original Thai Basil Sweet potato และอีกหลายแบบ ซึ่งทุกอย่างจะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังพิต้า ที่กินด้วยกันแล้วจะได้รสชาติที่ลงตัวและสดใหม่อย่างแน่นอนครับ ต่อมาเป็นเมนู Batata Harra เมนูที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเลบานอน ซึ่งจะเป็นลูกบอลมันฝรั่งจิ๋วทอดนำมาคลุกกับ garlic sauce chili สูตรของทางร้านโรยหน้ามาด้วยผักชี แนะนำให้กินตอนร้อนๆ รสชาติดีมากครับ เมนูสุดท้ายเป็น Vine leaf เป็นใบองุ่นยัดไส้ด้วยข้าวและผัก แถมเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย olive oil และมะนาว รสชาติเปรี้ยวกำลังดี ถือว่าเป็นเมนูตัดเลี่ยนได้ดีมากครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากลองมาทานอาหารเลบานอน สามารถตามกันมาได้ที่ร้าน Hummus Heads ร้านตั้งอยู่ที่ทองหล่อซอย 10 ฝั่งเดียวกับดองกี้มอ แถมมีที่จอดรถให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณรีวิวจากคุณ NanNan Meksilp ใครอยากติดตามคุณแนนแนนสามารถเข้าไปติดตามได้ที่เลตตี้ได้เลยครับ